เขามารับนุ่มทางนะ
ส
หมอลำที่เขามารับ
สวัสดีค่ะ ยายนงคนบ้านนา นี่ค่ะมื้อนี้ยายนงไอ้ กาเบี้ยพริก นี่ต้นกล้า กาเบี้ยพริกไปปลูกเนาะค่ะนี่ เออ ได้หลุม นี่ได้หลุมกำลัง กำลังใหญ่ <laughs> เบี้ยพริก เก็บไปยังกินข้าวแล้วติ
เดี๋ยวสมพักไม่นานแล้วพี่ไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปท่านอันนี่ดอกท่านไปนั่นนี่ค่ะนี่ เบี้ย ฮะ
บ่เปลี่ยน
เออ ค่ะเบี้ยพริก เบี้ยพริกเออ เบี้ยพริกน้อย นี่ค่ะ กำลังงาม กำลังงามนี่ ก็เดี๋ยวให้ใหญ่ เอาให้ต้นใหญ่กว่านี้นะคะอ่ะมาถ่ายไกลๆหน่อยให้ต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อย ต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อยจังค่อยเอาลงหลุมอ่ะเอิ้นคอยไปปลูกนี่ไอ้หลุมเนาะมัน มันน้อยอยู่นี่ต้นมันบ่ทันแข็งแรงมั้งค่ะ ต้นมันนี่น้อยอยู่บ่ทันแข็งแรงเลยนี่ นี่มันน้อยอยู่ ต้องให้มันสูงกว่านี้ หรือใหญ่กว่านี้จักหน่อยนี่ค่ะสูงกว่านี้ก็น้อยเอา ไปใส่หลุมปลูกมัน แข็งแรงมันก็บ่ บ่ตายเนาะ
มาถึงมาก็มา
นี่
มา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 
แมวฮะ
กินข้าวมา
มันแมวแมวแมวอยู่นี่นี่ มันหิวเข่าวหรือวะนี่ ฮะ
มันมาว่านอนบ้าน
ไปไปกินข้าวมันเพิ่งมาจ้ะ มัน ต้นใดแข็งแรงก็ใหญ่ ต้นใดเอนี่ค่ะ ต้นใดอ่อนแอแต่ต้นนี้น้อยน้อยอยู่มันต้นใดมันสมบูรณ์เนาะมันก็จะสูง มันก็จะสูง ค่ะ
ป้าบอกพี่บอกกู
นี่ยังก็
ป้าบอกพี่บอกกูกันนะ
แมน
ไงนะพ่อท่านเขาไป
แมนขายดีเนาะ ขายดี
นี่นาเขาปลูก
เออว่าจะเป็นหน่วยขึ้นมามันบ่ทันอันนี้หรอก
เขากล้าเนี่ยเขากล้าเบี้ยเนี่ย
ฮะ
กล้าต้นเนี่ย
นี่ก็เอาไปน้ำเนื้อเด้อ
ไป
เฮ้ยผมพักเสียน
โอ้ แมน
มันนั้นมันน้อย
โอ้ยมื้อนั้นย่างดีได้บักพริกพอมันมาได้หน่วยบักพริกพอ
อยู่ไหน
นี่เด้อมันเอานี่
มันนั้นมันน้อยเพื่อข่อยยานเพิ่นบ่อิ่มก็เลย
ที่เพิ่น
เอาไปให้นะ
ว่าห้วยก็ดีแต่มีหน่วยบักพริกมาพร้อมมาซั่นเพิ่นว่า
งวดนี้ยังแซ่บเลย
ฮะ
ยายหนูสดน้ำนี่
เอ้า อันไม่ใหญ่หยังอันเพิ่นก็มาคือกันเพิ่นกินกินแล้วมันมันหมดนะเพิ่นก็ซดน้ำคือแกงไงเอาบ่ซ้อนซดน้ำอันนี้นะ คือแกงโอ้สมผักเสียนสมผักกาดสมหยังก็สร้างแบบว่ากินนั่นหมดแล้วเพิ่นก็ ซดน้ำมันเนาะอ้าวซดได้อยู่ติว่า มันลองคอว่าซั่นเพิ่นว่า
ว่าเขาลงคอ
เออ เดี๋ยว เอ้ น้อง ไปสมพักเสียนพร้อมกันนี่ ผู้ใด แม่นหยังจองขายหยัง ฮะ ขายปลา เดี๋ยวเอาเดี๋ยวนุ่งเออ เอาไปเบิ่งสำนีก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งปลา ปลาหยังเนาะเพิ่นมาขายปลาหยังยาย
แล้วก็หู อันนี้บักวิทย์เอามาให้กัน
ไผก็
บักวิทย์เอามาให้เลยชอบไปทอดบักวิทย์
บักวิทย์
มันไม่ต้องดีไหม
โอ้คือหวานไปนอกแล้ว
บักวิทย์ก็น่ะ
บักบิ๊ก
อันนี้บักวิทย์บักหลังแหบอยู่นี่นะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอามันก็ได้ไปหามา เห็นมันเปิดหน้าต่างไว้อยู่มื้อนั้น
ตาน้องจอก ตาน้องจอกเนี่ยเมื่อกี้เราไปขายน้ำเนี่ย
ไปสาปาน
เตี้ยมื้อนี้เตี้ย
มันไปจับซอยเขา
ตะวัน
โอ้โอ้เดี๋ยวสิไปถามมัน
ใหญ่ๆนี่
เหลือบ่
ต้องถามหมดคุณ
น้องจอกเรามากเนี่ย
ต้องถามเขาอีตายเขาหมดเล็กคุณ
โอ้ โอ้มันไปไปมันไปสาซอยเขา
เขานั่น หืมจับซอยเขา
โอ้
ฝันว่ามันเป็น
มันมันเหมือนหรอสิเขาขี่รถไปขายตะวันคน
เตี้ย
ตะวันไหนเนี่ย
อ๋อ
ว่าสาวท่านบอกกูสั่งสอนว่าว่า
ปลาหลายที่ไหน
โอ้ต้องมื้อนี้ตัวสนะมื้อนี้ล่ะมันสิบกเนาะ มื้อนี้ต้องบก อืม
เบี้ยนี่น้อยมันบ่ทันพ่อปลูกก็เลยว่านั่นละ
นั่นน่ะมันบ่ทันแข็งแรงเลยถ้าเฮาไปลงหลุมมันก็สิตายนี่
ฝนบ่ตก
มันบ่ทันแข็งแรงมันให้มันสูงกว่านี้จะค่อยไปปลูก
ไอ้ฝนตกดินเปียกพุ่นละก็ยังว่าไปลงหลุม
นั่นแล้ว
อันนั้นดอก
มันไปใส่หลุมบ่ทันได้นี่มันน้อยอยู่
ไก่ไก่เดินบ้านโอ้ย นั่นไปเฮ็ดทางหน้าอยู่หุ่นนะ